ฮัลโหลครับอาจารย์
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ฮะ
ฮัลโหลครับ
นี่ขายได้ดีใจเลยเหรอ
ได้ยินไหมครับอาจารย์
<laughs> ลงไปกี่ชิ้นถามหน่อย
อ๋อ
ลงสินค้าลงไปกี่ชิ้น
ลงสินค้าอันนี้ลงไปได้สี่สิบชิ้นครับอาจารย์
สิบชิ้น
อ่าสี่สิบครับสี่สิบ
สิบ อ๋อ สี่สิบชิ้นเลยเหรอ กี่ product อะหรือ product เดียวเลย
ครับแต่ว่าอ่าประมาณสี่ห้า product ครับแต่ว่าคล้ายๆกันครับเป็นรูปสีสีสี
อ๋อ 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 เข้าใจละ นี่นึงเรียนกับผมไปประมาณกี่วันเองเนี่ย ผมยังจำได้ว่าคุยกันอยู่ว่าไปไปรษณีย์เดียวกันอยู่เลย
อ๋อเรียนน่าจะ ครับใช่ใช่ครับน่าจะอาทิตย์กว่าครับแต่ผม
ใช่ไหม เฮ้ย
ใช่ครับ
จริงๆ คนสมัครใหม่ นี่คือสมัครใหม่ด้วยใช่ป่ะ Amazon
อ่าสมัครใหม่ครั้งแรกครับ
โอ้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
กำไรอะครับ
เออ ไอราคาที่ขายได้อะ
น่าจะ น่าจะประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม ใช้ได้เลย โอ้โห ถามถามหน่อย ถามหน่อย คิดว่าอะไรอ่ะ มันมันช่วยให้เราได้ขายเร็วออกเร็วขนาดไหนจริงๆ Amazon พูดตรงๆนะ ในเดือนแรกสมัยผมผมยังขายไม่ออกเลยนะ เออ
ครับ
<laughs> แต่ว่าถามว่าอะไรที่มันแบบ เฮ้ยทำไมเราขายออกเร็วขนาดเนี้ยเพราะมันมีสาเหตุเพราะอะไรบ้างอะ
ครับ
คิดว่า
แต่ก็เอาที่ก็เอาที่ของอาจารย์นะครับก็
อ่าหัวข้ออะไรบ้าง หัวข้ออะไรบ้างที่ช่วยช่วยคุณได้
ดูเอา keyword ส่วนใหญ่จะเป็น keyword แล้วก็พวกรูปภาพครับเน้นภาพสวยเลยกัน
อ๋อ ภาพ
เน้นภาพสวย
อ่า ภาพไม่ต้องพูดแล้วกัน เพราะมันทุกคนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ผมถามเรื่อง keyword หน่อย keyword มันมันช่วยอะไรได้อะเออเรื่อง
ครับ
keyword เนี่ย แต่แต่ว่าทำตามทำทำตามคลิปไหมหรือมีมีไป
ก็อันนี้ keyword เหรอครับ
adapt อะไรบ้างปะ
เออไม่มีไม่มีครับก็ใส่เป็น keyword เดียวของอาจารย์ก็คือให้ใส่ keyword หลัก
อ่า keyword หลักแล้วก็
ใน insert term แล้วก็
วิธีการหา keyword ปะใช้ใช้โปรแกรมปะ
ใช่ใช่ครับใช้โปรแกรมที่อาจารย์แนะนำ
อ่าแล้วก็ไปไปวิเคราะห์หาลูกค้ามากคู่แข่งน้อยปะ
ใช่ครับก็ดูใน Google ว่า Google มากๆแล้วก็
บน Amazon น้อย
คำที่ search ใน AdWords
ๆ แล้วเราก็มาทำตารางเรามาทำตารางใน
ใช่ครับแล้วก็มาเอา
Excel เพื่อมาวิเคราะห์ keyword ว่าตัวไหนมันน่าจะเป็น
ใช่ครับ
keyword ทีเด็ด
ใช่ครับ
อย่างนั้นเลยตามตาม step เป๊ะเลย
step เป๊ะเลยครับ
อย่างนั้นช่วยแนะนำเพื่อนๆรุ่นพี่บางคนที่แบบเขายังขายไม่ได้ว่าเอ้ยทำไมภายในอาทิตย์เดียวเราขายได้เราแต่ขนาดคุณนี่ขายของเมืองไทยด้วยใช่ไหม
<laughs> ขายเก่ง อ่าใช่ครับแต่ขายในเมืองไทยด้วยครับ
โอ้โหยจะรีบเอาเงินไปไหน <coughs> อืม
ใส่ไปยังติดเยอะเลย
โอ้ย
มือใหม่มือใหม่อยู่
เอาง่ายๆถามนิดนึงสรุปว่าหลักสูตรหลักสูตร Amazon เนี่ยคุณว่ามันมีประโยชน์กับคุณยังไงบ้างมันช่วยทำยังไงให้คุณได้ได้ความเร็วหรืออะไรบ้างอ่ะ
ส่วนใหญ่ที่เน้นก็เลยเน้นหาสินค้าครับเน้นหา keyword ได้สินค้าเสร็จก็เอาสินค้า
อือฮึ เดี๋ยวนิดนึงสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่คุณขายในไทยอยู่แล้วปะ
หาเอาเอามาลงแล้วก็
หรือไม่ได้ขาย
หา ไม่ได้ขายครับหาหาตัวใหม่เลย
อ๋อก็คือเป็นสินค้าตัวใหม่ที่ไม่ได้เกี่ยวกับที่คุณขายในไทยใช่ปะ
หาสินค้าตัวใหม่มาลงแล้วก็ ไม่ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกันเลยครับ
อืม
keyword สินค้าตัว keyword ใหม่อะไรใหม่หมดเลย
ใหม่หมดเลยใหม่หมดเลย
ไม่ไม่เคยเอามาขายใน
อืมเราก็ลองดูแล้วลองดูเออมัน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 น่าจะแบบขายดีบน Amazon เราเราก็น่าจะเอามาขายได้ แล้วก็ลองทำ keyword ลองถ่ายรูป
ใช่ครับก็เช็ค ใช่ครับ
อืมอืม
ก็ดูดูสินค้ากับดู keyword ก็คู่กันครับไม่ได้ไม่ได้หาสินค้าก่อนแล้วก็ดู keyword ไปด้วยแล้วก็ดูสินค้าไปด้วย
อื
คู่กัน
มเอางี้ผมถามเลยไอ้เพราะหลักสูตร Amazon เราก็เหมือนหาของขายเน้น keyword ลงขายดูแลลูกค้าแต่ประเด็นเราก็เน้นเรื่อง keyword นี่แหละเพราะถ้าเกิด keyword ไม่ดีมันก็ไม่เจอมันก็ขายไม่ออกอะถ้า search ไม่เจอถูกปะ
ใช่ครับ
อ่า เอาเนื้อเนื้อเลยว่าคุณว่า ตัวหาของขายดีกับ keyword เนี่ย ของคุณเป็นเป็นเป็นแบบ seller ที่ขายของออนไลน์เมืองไทย แต่เป็นว่าไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าอย่างนี้แล้วแบบขายของออนไลน์มาก่อนก็เถอะ การหาของขายดีหาสินค้าแล้วก็เทคนิค keyword เนี่ยมันมันมีประโยชน์ มากน้อยแค่ไหนอะ
โอ้มีเยอะเลยครับอาจารย์ keyword น่าจะเป็นตัวตัวหลักได้เลยอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วปัญหาของคนขายของอเมซอนคือไม่รู้จะขายอะไร
อ่าไม่ไอไม่รู้จะขายอะไรนี่ก็ตอนหาของไปละและ
นะฮะ ไม่รู้จะขายอะไร
keyword นี่มันจะทำให้มันเจอเร็วปะ
ใช่ครับเจอเจอเจอเร็วขึ้นครับ
อ่า แล้วผลออกมาก็คือ
แต่นี่ก็เลือก range เลือกเลือก range
อ่าแล้วผลออกมาก็คือมันก็ขายออกได้
ครับเลือก range กับเลือกไอ้ตัว
ถูกไหม
ใช่ครับ
สัญญาณไม่ค่อยดีติดติดหลุดหลุด
ก็ ไวกว่าที่
เฮ้ยเร็วนะอาทิตย์กว่าใช่ไหม
เกินคาดอะไรอย่างนี้ครับ
ที่เริ่มทำนี่อาทิตย์กว่าใช่ปะ อันนี้ฝากเพิ่มบอกเพื่อนๆรุ่นรุ่นเดียวกัน
ใช่ครับเรียนอาจารย์มา
ฝากบอกเพื่อนๆรุ่นเดียวกันหน่อยว่าให้รีบหาของ <laughs> ตั้งใจลงของหน่อย
อันนี้ก็นั่งดู
ฮะ
ครับ
อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไร
ก็ อาศัยให้ลง ลงของลงของไว้เยอะๆครับ
ใช
ลงขอ่งให้ ลงของไว้เยอะๆแล้วก็ลองเช็คดูว่าเรตติ้งที่ลูกค้าเข้ามาดูแต่ละวันนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ๋อเช็คตรงนี้ด้วยวิว อื
ใช่ครับดูวิวดู
ม แล้วก็ปรับปรุงแก้ไข keyword ในตัวสินค้าที่ยังไม่ค่อยดีแต่ไม่เป็นไรเราเราสร้างแบรนด์ด้วยใช่ไหมผมเชื่อว่าคุณสร้างแบรนด์เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวสินค้าข้างเคียงเดี๋ยวมันก็ออกต่อแต่ตัวที่เพิ่งขายได้เดี๋ยวคุณลองสังเกตอีกเดี๋ยวมันจะขายซ้ำได้เรื่อยๆด้วย นะครับเพราะเราสร้างแบรนด์ขึ้นมาแล้ววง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 เวียนของมันเป็นแคตตาล็อกแบรนด์อะไรพวกเนี้ยแล้วโอกาสเดี๋ยวมันมาค่อยๆไปเรื่อยๆก็ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผมครับเราต้องปรึกษาอาจารย์อีกเยอะเลย
สวัสดีครับ เอ้ยเดี๋ยวต้องส่งของเอ้ยส่งของไม่มีอะไรมากขายอยู่แล้วสบายสบายครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ